สวัสดีครับ เป็นอีกคลิปหนึ่งครับ คลิปพาปันปันมาหายายครับ นี่ครับ อำเภอชาติการ ออกจากบ้านตีสามครึ่งตอนนี้ยังไม่ถึงชาติการครับ หนทางยาว น่าจะห้าร้อยกว่ากิโล เกือบหกร้อย นี่นะครับ คนขับรถ นี่ดูคนขับรถ อย่าเป็นร้อยครับ ดูด้วยมีรถข้างหน้าไหมเราเหยียบพุ่งไป
เป็นร้อยเลยเหยียบเหยียบเป็นร้อย
อย่าเป็นร้อย มาปั่นสวัสดีหน่อยแล้วมาสวัสดีหน่อยสวัสดีหน่อยเร็วๆมาสวัสดีหน่อยลูก สวัสดีครับเร็ว สวัสดีท่านผู้ชมก่อนเร็ว ครับขี้ดื้อครับ
บ๊ายบายลาไปก่อนนะครับ
เอาจะเพิ่งลาสิครับ ติดตามหนูด้วยนะครับบอกดิ
ตามด้วยครับ
เออติดตามน้องมันปั่นด้วย
ติดตามน้องมันตันด้วย
สวัสดียัง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ลาไปก่อนนะครับ
ว่าอย่าเพิ่งลาดิ เออ นี่ครับวิวครับวิวข้างทางครับ
เพราะยายฟังนู้น
ยังเหลือหนทางอีกประมาณเกือบสองร้อยกิโลครับ
อย่าวางรู้จริงอย่าวางรู้
ตอนจากจังหวัด ไปอำเภออีก
วางรู้
ร้อยหนึ่ง จากอำเภอไป ไป บ้านอีกหกสิบเกือบเจ็ดสิบกิโลครับ วิ่งอยู่ในเขาเดี๋ยวเราจะถ่ายภาพบรรยากาศในเขาอีกรอบหนึ่งครับ นี่ครับ ทาง
หุยเขาเขาพี่เขาพี่เขา
บรรยากาศ
พี่เขาพี่เขา
บ้านเรือนครับ บรรยากาศบ้านเรือน ดูนะครับ
นี่เขาพี่เขาพี่เขา
ดูนะครับทางทางครับ
พี่เขาพี่เขา
ทาง
นกพี่เขานกพี่เขานกพี่เขา พี่เขาพี่เขา
คนขับรถ ใครติดตามผมก็ขอให้ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะครับ
ติดตาม
เอ้ยเจ็บเลยจน เงินทองไหลมาเทมา ครับ ทาง ถ้ากลางคืนนะครับสบายนี้กลางวัน แม่นปั่นยังเข็นวิว ส่วนมากผมขับชอบขับกลางคืนครับ วันนี้ออกตีสามครึ่ง ก็มาถึง แจ้งอยู่ประมาณเกือบเกือบถึงพิจิตรนครสวรรค์ครับ ชะชะชะ ป่าไม้ครับข้างทาง วิวสวยครับ
ชูถึง
โค้งหักสองนะตอนนี้นะ
เอ้
ตบ
ยจะวางรถ
ตบเกียร์สี่ ส่งมาเลยเกียร์สี่
เจ้านายอย่าเวง
เออ ส่งไปไปเลย
วางรถสิเจ้านาย
ไม่รอดจะส่งเลยเกียร์สามอีกรอบหนึ่ง เออนั่นแหละจบน่าลากล้อไปเลย นี่ครับ
ฉันเห็นแล้ว
โอเคครับคลิปนี้ก็ ขอ
เห็นแล้วไปส่งเรียน
จบคลิปแค่นี้นะครับ ก็ใครที่ติดตามผมก็ ร่ำรวยเงินทอง สุขภาพแข็งแรงครับ เดี๋ยวเราจะมีคลิปสวยๆวิวสวยให้ให้ท่านดูอีกครับ ติดตามผมด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับปันปันบอกดิลูก ติดตามปันด้วยนะครับ
ติดตามแบบนี้นะคะ
ครับผม สวัสดีคร
ลาไปก่อนนะคัรับ
บ